สวัสดีครับเป้าจ๋าภาษาอีสานนะครับเนาะพี่น้อง คิดสามอย่างนี่ เพิ่มยอดวิว เพิ่มผู้ผู้ติดตามสามอย่างนี่ หนึ่ง เบิ่งคลิปให้จบ สองกดแชร์ สามกดติดตาม ผู้ที่หาผู้ติดตาม เฮ็ดจังซี่ ตามสามข้อที่บอกมาหนึ่ง แล้วก็ผู้ที่ติดตามกลับเฮ็ดคือกัน หนึ่งเบิ่งคลิปเพิ่นสองแชร์คลิปเพิ่นสามกดติดตามเพิ่นแค่นี้เจ้าก็เพิ่มยอดวิว ให้กันทั้งสองคน บ่ต้องมาเฮ็ดแบบเก่า บ่มีประโยชน์แบบเก่าต่อต่อมาต่อต่อกลับบ่ได้ประโยชน์หรอก นี่พี่น้อง เนี่ยที่มันเพิ่มประโยชน์ให้พวกเจ้า ได้กันทั้งสองฝ่ายแชร์คลิปกันไปแชร์คลิปกันมา เปรียบเสมือนการนำส่งของ เอ ไอ พวกเจ้าก็มี ยอดวิวเพิ่มขึ้น ถ้าเจ้าเฮ็ดแบบเก่าแบบที่อยู่ในกลุ่มที่พากันเฮ็ด เยี่ยมบ้านนั่นเยี่ยมบ้านนี่ ยอดวิวเจ้าบ่ขึ้นหรอก เจ้าเฮ็ดไปเถอะ เฮ็ดสามสิ่งอย่างสามอย่างที่ว่าเจ้าจะผ่านกฎผ่านเกณฑ์ไว้ไหม อืม นั่นแหละ แต่ก่อนมันมีสี่อย่างแต่ว่าคอมเมนต์บ่เอา มันตอบต้องตอบคอมเมนต์เพิ่น